สวัสดีค่ะป้าตาจากห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ สมุทรปราการเมืองนักอ่านเมืองแห่งการเรียนรู้ป้าตาหายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะคิดถึงเด็กๆมากๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะป้าตาจะมานำเสนอ Human Library Online นะคะ เป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้หลายรูปแบบทั้งการอ่านหนังสือนะคะ เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ Human Library ก็เป็นการเรียนรู้จากทรัพยากรมนุษย์นั่นเองค่ะ ประเดิมคลิปแรกนะคะป้าตาได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรนายสัตวแพทย์ไกรพิชสุธรรมาภรณ์พี่หมออูค่ะ พี่หมออูจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนที่ประสบผลสำเร็จ และก็มาแนะนำหนังสือที่พี่หมออูชอบอ่านให้กับเด็กๆนะคะ เชิญพบกับพี่หมออูเลยค่ะ
สวัสดีครับ ปัจจุบันนะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาตรีคลินิกและสัตวศาสตร์ประยุกต์นะครับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลรับผิดชอบสอนวิชาพยาธิวิทยาทางสัตวแพทย์นะครับทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกครับ เส้นทางการศึกษานะครับก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนแถวนี้มาก่อนตอนเด็กๆนะครับก็เรียนที่โรงเรียนเทพกรนะครับจากนั้นก็ ประถมก็ไปเรียนที่อาสาวิทยาแล้วก็ไปเรียนมัธยมต่อที่แจงร้อนวิทยาครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเรียนที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนจบปริญญาตรีครับก็จบสัตวแพทยศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับจากมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ปริญญาโทได้ทุนพระราชทานมูลนิธิอนาถมหิดลครับไปเรียนต่อปริญญาโทนะครับที่สถาบันคาโรลินสกาแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือที่เรารู้จักกันก็คือทุน Japanese Government หรือมงบูคากัโชครับ ก็เป็นทุนที่ส่งให้ไปเรียนเกี่ยวกับ สาขา จุลชีววิทยาทางสัตวแพทย์ครับ เทคนิคในการเรียนค่ะเพื่อประสบความสำเร็จนะครับก็ส่วนใหญ่ผม เรียนโดยขับเคลื่อนด้วยความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็ความสามารถในการที่เราจะตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆที่เราเรียนไปนะครับเช่นเราเรียนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะครับอาจจะต้องตั้งคำถามแล้ววิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เราศึกษาด้วยว่าตรวจสอบด้วยว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนั้นก็คือ เทคนิคนะครับในการเรียนรู้เพื่อความสำเร็จครับ แนะนำหนังสือที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ก็จะแนะนำหนังสือเรื่องราชาธิราชนะครับเราจะใช้คำว่าหนังสือเลยดีกว่าครับเราต้องใช้คำว่าพงศาวดารครับเพราะว่าคำว่าพงศาวดารเนี่ยมันแตกต่างจากหนังสือทั่วๆไปนะครับพงศาวดารเนี่ยเขียนโดยอ้างอิงถึง เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์แต่มีการเสริมเติมแต่งเพื่อความสนุกนะครับเรื่องนี้นะครับราชาธิราชเป็นเรื่องพงศาวดารเกี่ยวกับพม่าการรบระหว่างพม่าแล้วก็มอญนะครับถ้าเราอ่านโดยเราตัดอคติในการที่เรามองว่าพม่าหรือมอญเป็นศัตรูของเรานะครับเราจะได้รับแง่มุมความรู้ต่างๆทั้งในเรื่องประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นนะครับรวมถึงกลเม็ดเด็ดพรายในเรื่องเหลี่ยมเล่ห์เพทุบายเนี่ยนะครับผมยกย่องให้ราชาธิราชเนี่ยไม่น้อยกว่าสามก๊กเลยนะครับ สวัสดีครับเราพบกันใหม่นะครับ